สวัสดีครับ วันนี้มีลูกศิษย์หนึ่งคนถามว่าเมื่อมีความฝันที่ร้ายจะทำยังไงดี อ่าผมไม่ตกใจ เพราะว่านักเรียนของผมก็ทุกคนเป็นผู้นั่งสมาธิหรือเป็นผู้ฝึกเรกินะครับกำลังเดินทางแนวจิตวิญญาณการพัฒนาจิตนะครับ ทุกคนก็เซนซิทีฟขึ้น แม้ว่าเป็นเรื่องดี เช่นธรรมชาติสวยและหอม หรือเป็นเรื่องที่มืดหน่อยเหมือนกับฝันร้ายหรือกลัวพลังอะไร เราต้องรู้ว่าทำยังไงดี ถ้าคุณเองกำลังพัฒนาตัวเองแบบนี้ ขอให้คุณ subscribe เป็นสมาชิกช่องนี้นะครับ ผมจะพยายามตอบลูกศิษย์หนึ่งคนให้ทุกคนได้ผลดีจากวิดีโอแบบนี้นะครับ วิธีที่เราจะรักษาความฝันของเราก็มันสนุกและง่ายด้วยนะครับ ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ก่อนที่นอนเตรียมสมุดหนึ่งเล่มกับปากกาหนึ่งอันนะครับ แล้ววางใกล้ๆที่ที่นอนนะครับ แล้วนอนแล้วเราจะกำหนดจิตว่าคืนนี้ ฉันจะฝันที่ฝันนั้นจะสื่อสารกับฉัน แค่นั้นเอง ก็ intention จะมีความฝัน ดีหรือไม่ดีไม่รู้ ฝันจะมาแบบไหนไม่รู้ แต่ฝันจะมาแน่นอน แล้วตอนเช้าสิ่งแรก สิ่งแรกก่อนที่ทำอะไรอื่น เราจะเขียนในสมุดของเราละเอียดจากความฝันนั้น เกิดอะไรขึ้น ใครอยู่ในฝันนั้น เรากำลังหนีกับใคร หรืออาจจะรู้สึกว่าเราหายใจไม่ออก หรือขยายตัวไม่ได้ เราอาจจะกลัวมาก หรือแล้วแต่จิตใต้สำนึกของเรากำลังสื่อสารเรื่องไหนให้เราฟังนะครับ อันนี้สนุก วันแรก วันที่สอง วันที่สาม ไม่ต้องเอ่อตีความนะครับ แค่เขียนเฉยๆ แล้วถ้าเราฝึกแบบนี้สองสามอาทิตย์ เราอาจจะมีเรื่องอาจจะสิบสิบห้าบท ที่เราเขียนว่าอ้อเรื่องนี้เกิดขึ้นคนนี้คนนั้นที่นี่ที่นู่น เขียนเขียนเรื่อยๆ แล้วอีกไม่นานเราจะเห็นว่า เอ๊ะก็มีรูปแบบนี้เสมอเสมอ เราเริ่มกำลังเข้าใจจิตสำนึก ขอโทษจิตใต้สำนึกของเรานะครับ เวลาที่เราเขียน อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากจิตใต้สำนึกของเรา ให้เราเองเข้าใจว่า เอ๊ะลึกๆในจิตเรากลัวอะไร หรือเป็นห่วงอะไร หรือกังวลอะไร เราจะเห็นตัวเอง เราจะเข้าใจตัวเองนะครับ ต้องใช้เวลาอาจจะสองสมาธินะครับ ขอฝึกแบบนี้นะ มันสนุก มันสนุกตอนนี้มีลูกศิษย์สองคนกำลังฝึกแบบนี้ สมัยก่อนผมฝึกแบบนี้ก็มันน่าสนใจมากเหมือนกับเราเริ่มเข้าใจตัวเองลึกซึ้งอีกระดับหนึ่งนะครับ มันมันมันสนุกดี <laughs> มันสนุกดีนะครับ ถ้าเราจะพูดเรื่องการนั่งสมาธิ มันคล้ายๆแบบแบบนี้นะ เราจะเอาสติของเราอยู่ในความฝันของเรา ปกติเราคุยเรื่องสติ เมื่อเราไปทานข้าวเราขับรถ ก็ดี แต่เราต้องมีสติในความฝันของเราด้วย ฝึกวิธีแบบนี้นะครับ แล้วขอเขียนความคิดความคิดความเห็นข้างล่างนะครับ มีอะไรแชร์ให้พี่น้องฟังด้วยก็ยิ่งดีนะครับ โอเค โชคดีนะครับ โอกาสใหม่มีคำถามอะไรคุยกันครับสวัสดีครับ